สวัสดีครับทุกคน Welcome back NU AUTO DRIVE วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูเรื่องราวที่หลายคนรอคอยกันมานาน กับสุดยอดเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศไทย ที่เพิ่งได้รับการอัปเกรดและเสริมกำลังล่าสุดในปีนี้ นี่คือก้าวสำคัญของไทยในการยกระดับศักยภาพทางอากาศ เพื่อสร้างสมดุลแห่งพลังในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เครื่องบินที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือ F สิบหก เอ เอ็ม และเครื่องรุ่นอื่น ๆ ที่อยู่ในแผนพัฒนาโครงการป้องกันประเทศของไทย หลายคนอาจสงสัยว่า F สิบหก เอ เอ็ม ต่างจาก F สิบหก รุ่นเดิมอย่างไร คำตอบคือมันคือเวอร์ชันอัปเกรดของ F สิบหก เอ บี ที่ผ่านการปรับปรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์ เรดาร์ระบบอาวุธและโครงสร้างให้สามารถใช้งานได้ยาวนานขึ้นอีกหลายปี ตัวเครื่องได้รับการปรับแต่งใหม่ทั้งหมดจากมาตรฐาน เอ็ม แอล ยู หรือ Midlife Update ที่ทำให้เครื่องมีความสามารถเทียบเท่ากับ F สิบหก รุ่นใหม่ในหลายด้านเลยทีเดียว กองทัพอากาศไทยเลือก F สิบหก เอ เอ็ม เพราะเป็นเครื่องที่มีประสิทธิภาพสูง ราคาไม่สูงเกินไปเมื่อเทียบกับเครื่องขับไล่เจเนอเรชันใหม่อย่าง F สามสิบห้า หรือ Gripen E การอัปเกรดครั้งนี้ช่วยให้ไทยสามารถประหยัดงบประมาณได้มาก ในขณะเดียวกันก็ยังคงมีศักยภาพในการป้องกันประเทศอย่างเต็มรูปแบบ เครื่อง F สิบหก เอ เอ็ม ที่ไทยได้รับนั้นมาจากการ refit ของประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญของไทยในโครงการนี้ ในแง่ของสมรรถนะ F สิบหก เอ เอ็ม สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง Mach สอง หรือประมาณ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพดานบินสูงสุดกว่า ห้าหมื่น ฟุต และรัศมีปฏิบัติการมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร เครื่องติดตั้งเรดาร์แอน เอ พี จี หกสิบหก เอ็ม ที่ได้รับการอัปเกรดให้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้น และรองรับระบบอาวุธนำวิถีรุ่นใหม่ๆ เช่น เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม และ เอ็ม เก้า Sidewinder ทำให้ไทยสามารถรับมือกับภัยคุกคามทางอากาศในทุกระดับได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดเด่นอีกอย่างของ F สิบหก เอ เอ็ม คือความสามารถในการบรรทุกอาวุธที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นระเบิดนำวิถีเลเซอร์ จี บี ยู สิบสอง ระเบิด เจ ดี เอ เอ็ม หรือแม้กระทั่งจรวดต่อต้านเรือ เอ จี เอ็ม แปดสิบสี่ ฮาพูน ซึ่งช่วยให้เครื่องนี้สามารถทำหน้าที่ได้ทั้งในภารกิจโจมตีทางอากาศ ป้องกันน่านฟ้าและโจมตีทางทะเลได้พร้อมกัน เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินขับไล่ในภูมิภาคอย่าง แจส สามสิบเก้า กริเปนของสวีเดนหรือ เอส ยู สามสิบ ของเวียดนาม F สิบหก เอ เอ็ม ถือว่าอยู่ในระดับกลางที่มีความยืดหยุ่นสูง ทั้งในด้านการบำรุงรักษาและต้นทุนการปฏิบัติการ เครื่องมีระบบ Fly-by-Wire ที่เสถียรใช้งานง่าย และมีความคล่องตัวสูงสามารถทำมุมเอียงได้มากกว่า เก้า จี ทำให้การรบระยะประชิดมีความได้เปรียบ ในเรื่องของราคา F สิบหก เอ เอ็ม ที่ไทยได้รับการอัปเกรดมานั้นมีราคาประมาณลำละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมและการติดตั้งระบบอาวุธ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเครื่องใหม่อย่าง F สามสิบห้า ที่มีราคาสูงถึงกว่า แปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่อง และยังต้องใช้ระบบซ่อมบำรุงที่ซับซ้อนกว่าอีกหลายเท่า โครงการนี้ยังมีจุดประสงค์เพื่อพัฒนาเจ้าหน้าที่และช่างเทคนิคไทยให้สามารถดูแลและบำรุงรักษาเครื่องได้เองในอนาคต โดยมีทีมจากประเทศเนเธอร์แลนด์เข้ามาฝึกอบรมและถ่ายทอดเทคโนโลยี ทำให้กองทัพอากาศไทยมีศักยภาพในการบริหารจัดการฝูงบินได้อย่างอิสระมากขึ้น เมื่อพูดถึงประสิทธิภาพในสนามรบจริง F สิบหก เอ เอ็ม ได้รับการพิสูจน์แล้วจากหลายประเทศที่ใช้งาน ทั้งในยุโรปและตะวันออกกลางเครื่องสามารถขึ้นบินได้ในเวลาไม่ถึง ห้า นาทีหลังจากได้รับสัญญาณเตือนภัย และสามารถเข้าปฏิบัติการได้ในสภาพอากาศหลากหลาย ตั้งแต่ทะเลทรายไปจนถึงพื้นที่ชื้นเขตร้อน ซึ่งตรงกับสภาพภูมิประเทศของไทยอย่างมาก หลายคนอาจถามว่าเครื่องบินขับไล่เหล่านี้จะเข้ามาแทนที่เครื่องรุ่นเก่าของไทยหรือไม่ คำตอบคือใช่ครับ เครื่อง F สิบหก เอ เอ็ม ชุดใหม่นี้จะเข้ามาแทนที่ เอฟ ห้า อี F ที่ประจำการมานานหลายสิบปีการเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้กองทัพอากาศไทยสามารถเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศและปฏิบัติภารกิจร่วมกับพันธมิตรได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในอนาคตอันใกล้ไทยยังมีแผนที่จะจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่เพิ่มอีก เช่น F สิบหก บี หรือแม้แต่พิจารณาเครื่อง เอฟ สามสิบห้า เอ เพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในการยกระดับศักยภาพทางยุทธศาสตร์ การมี F สิบหก เอ เอ็ม เข้ามาในตอนนี้จึงถือเป็นก้าวสำคัญในการปูพื้นฐานและฝึกประสบการณ์ให้กับนักบินไทยก่อนจะไปสู่เครื่องเจเนอเรชันที่ ห้า ในด้านของระบบควบคุมและการสื่อสาร F สิบหก เอ เอ็ม มีการติดตั้งระบบ Data Link ที่สามารถเชื่อมต่อกับเรดาร์ภาคพื้นดินและศูนย์บัญชาการ ทำให้การส่งข้อมูลระหว่างหน่วยเป็นไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น รวมถึงมีระบบ อี ซี เอ็ม หรือ Electronic Countermeasure สำหรับรบกวนสัญญาณเรดาร์ของศัตรู ทำให้รอดพ้นจากการตรวจจับได้ยากขึ้น สิ่งที่น่าชื่นชมคือการบริหารจัดการงบประมาณของโครงการนี้ ไทยใช้งบประมาณไม่เกินกรอบที่ตั้งไว้ แต่กลับได้เครื่องบินที่มีความพร้อมใช้งานสูงสุด พร้อมทั้งระบบฝึกจำลอง Flight Simulator ที่ช่วยให้การฝึกนักบินประหยัดและปลอดภัยยิ่งขึ้น ซึ่งตรงนี้ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของการจัดซื้อในรอบนี้ ในส่วนของนักบินที่ได้เข้าทดสอบเครื่องต่างพูดตรงกันว่า F สิบหก เอ เอ็ม ให้ความรู้สึกมั่นคงควบคุมง่าย และตอบสนองรวดเร็วการปรับปรุงระบบ control และการมองเห็นจากภายในห้องนักบินดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมอย่างมาก โดยเฉพาะจอแสดงผลแบบดิจิทัล เอช ยู ดี ที่แสดงข้อมูลสำคัญทั้งหมดไว้ตรงหน้า ทำให้สามารถตัดสินใจได้รวดเร็วในสนามรบจริง นอกจากนี้เสียงเครื่องยนต์ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งร้อย ที่ติดตั้งในเครื่อง F สิบหก เอ เอ็ม ยังให้พลังแรงดันมากกว่า สองหมื่นเก้าพัน ปอนด์ซึ่งเพียงพอที่จะพาเครื่องขึ้นบินได้แม้บรรทุกอาวุธเต็มพิกัด ระบบเชื้อเพลิงก็ถูกปรับปรุงใหม่ให้ประหยัดมากขึ้นประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์จากรุ่นก่อนทำให้ระยะเวลาปฏิบัติการต่อภารกิจนานขึ้น เมื่อมองภาพรวมทั้งหมดแล้วการมาถึงของ F สิบหก เอ เอ็ม ถือ